อือหือไปบ่ได้เลยพี่น้องขยับบ่ขยับ พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องพี่น้อง ถนนคนเดินเยาวราชล่าสุดแทบแตก มีทางแบบเมื่อนี้ เราสังเกตเห็นแบบมีทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็มีทางนักท่องเที่ยวอ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โซนนี่แน่นคักแน่นแน่เลยคอยขยับไปเลยเนาะ ไปบ่ได้เลยโซนนี่ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บาคำจุนก็อยู่ที่ถนนเยาวราชเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาเที่ยวงาน อ่าเทศกาลกินเจเนาะพี่น้องเนาะงานเพิ่นก็เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะอยู่บริเวณอ่าถนนคนเดินเยาวราชเลยเนาะตั้งแต่ผู้สุดเลยเนาะสุดถนนเยาวราชเลยพี่น้องผมต้องบอกเลยว่ามื้อนี้แบบพิเศษมากเลยเฮามาเนาะพอดีถือกับมือเปิดเพิ่นเปิด อ่าเทศกาลกินเจวันแรกเลยเนาะนี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ในหน้างานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเดินข้างนอกดอกพี่น้องเพราะว่าข้างในเดินบ่ได้เนาะคนหลายหลาย นี่เนาะ อันนี้คือเพิ่นจะขาย อ่าเป็นพวกอาหารเจเบิดเลยเนาะพี่น้อง มีของแจกเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องสำหรับของแจกเพิ่นจะแจกฝั่งโน้นเนาะ อีซิตันแล้วก็ มีนมเพิ่นก็แจกเนาะอันนี้คือเฮามาเดินฝั่งนี้ โซนนี้คนยังบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าโซน ตรงผู้ตรงป้ายไฟหลายๆพี่น้องเพิ่นสิเดินกันหลาย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็สิพาเดินตั้งแต่ ต้นอ่าตั้งแต่เริ่มต้นจากวัดไตรมิตรไปเลยเนาะจนสุดถนนเลยพี่น้อง รถก็ติดเป็นแถวเลยเนาะมื้อนี้ <laughs> แต่จริงบ่าวคำจุนก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นจัดเทศกาลกินเจมื้อนี้เนาะวันที่สิบสี่ก็เลย ตั้งใจว่าสิมาถ่ายถนนคนเดินตามปกตินั่นแหละพี่น้อง ก็เลยมาพ้อเพิ่นจัดงานก็เลยถือโอกาสถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมเลยเนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็เริ่มหลายวันอยู่เด้พี่น้องจนฮอดวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนู่น โซนนี้จะมีแต่อาหารเจเลยเนาะโซนนี้ มีทั้งแบบ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติพี่น้องเอ้ยเต็มไปเบิดเลย การท่องเที่ยวไทยแห่งมาจัดงานเทศกาลแบบนี้แห่งเพิ่นมาเที่ยวกันหลายถนนเยาวราชแทบแตกเดินแทบบ่ได้เลยนะพี่น้อง ในร้านนี่ขายจนเบิดเลยเนาะ ขายหมดเกลี้ยงเลย อ๋อ ซิมก่อนซื้อ อ๋อ เดินทางนี้ดีกว่า <laughs> เพิ่นจงอ่าซองทางหน่อยโพด ข้างในเนาะ โซนนี้ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอาไว้โซนเอาผู้แห้งสิคัก เนาะจากนั้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ นี่ร้านพริกเผา พริกเผาก็ขายดีเด้อพี่น้อง พริกเผาก็ขายดี เจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลความปลอดภัยหลายเลย เนาะโซนฝั่งนี้นี่คึกคืนที่สุดเลยเนาะ ป๊าแสงสีสวยงามหลายพี่น้องเลย อันนี้คือเสน่ห์ของถนนเยาวราชคือป้ายไพ่เนาะ นี่ แสงสีสวยมาก เน้นภาพนิ่มความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ โซนฝั่งนี้คือแบบมาเยาวราชต้องมาถ่ายรูปกับป้ายเยาวราชเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว สวยงามหลาย สามล้อนี่ก็เป็นเสน่ห์ของเมืองไทยเลยเนาะ <laughs> หลากหลาย ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบางจุนถ่ายเนาะ สิบเอ็ด เอ้ยสิบสี่ สิบสี่ตุลาคมเนาะ เออเริ่มเข้าถนนเยาวราชโซนนี่เพิ่นสิขายทุกอย่างเนาะบัดนี้บ่มีแต่อาหารเจเด้อ อาหารเจเฉพาะอาหารเจจะอยู่โซนข้างหลังพุ่นเนาะโซนนี่เพิ่นขายแบบตามปกติทุกอย่างแล้วก็บางร้านก็สิมีแต่อาหารเจบางร้านก็สิมีผสมผสานกันเลยเนาะ เพราะว่าโซนนี้โซนเป็นแบบโซนนักท่องเที่ยวมาหลาย โอ้ยเป็ด <laughs>
พาเป็ดเที่ยว สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> เอาเป็ดมา นี่ร้านนี้ร้านเด็ด ประจำเยาวราช กระทะไผ่ดูดูดูกระทะไผ่ ไผ่ไหม้แล้ว <laughs> นี่เนาะร้านเพิ่นเบิดนี่แหละ อ๋อพี่น้องเอ้ยมีแต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะ
给你个任务，去那边把那个大虾拍个照。
น่า นักท่องเที่ยวจากประเทศจีน อือหือพี่น้องเบิ่งซอยบางคำจุนแน่ถนนเยาวราชแทบแตกเลยมื้อนี้ ป๊าโธ่ มื้อนี้เป็นสุดพิเศษเลยเนาะเพราะว่าตรงกับงานเทศกาลกินเจเพิ่นก็เลยมาเที่ยวกันหลายแบบนี้แหละ โอ้โหพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องพี่น้อง ถนนคนเดินเยาวราชล่าสุดแทบแตก มีทางแบบมื้อนี้ เราสังเกตเห็นแบบมีทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็มีทางนักท่องเที่ยวอ่าพี่น้องฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวงานกินเจ โอ้ถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะแวะมาเที่ยวงานก็มาได้นะพี่น้องเนาะจัดยาวถึงยี่สิบสามตุลาคมเลย
มันจะไม่รู้สึกผิด
อร่อยทุกอย่างร้านนี้อร่อยทุกอย่างเพิ่นว่า นี่ ลูกค้าเพิ่นหลายอีหลี แต่ละร้านเยาวราชนักซิม อ่าสำหรับนักแบบรีวิวอาหารนี่ต้องมาเยาวราช อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โซนนี่แน่นคักแน่นแน่เลยคอยขยับไปเลยเนาะ ไปบ่ได้เลยโซนน่ะ ที่สุดการท่องเที่ยวเมืองไทยล่าสุด สิบสี่ตุลาคม ปังมาก ถ้าว่าวันอาทิตย์แห่งสิหลายกว่านี้อันนี้เฮามาคือมื้อวันเสาร์เนาะ อือหือ คุณเนาะยาวสุดนู้นเลย ป้าบ่เคยเห็นแบบเพิ่นมาเที่ยวกันหลายขนาดนี้ ว่าอยู่อ่า เอเชียทิศหลายยังบ่เท่าอยู่เยาวราชเนาะพี่น้อง
Daqui a pouco começa a me aventurar aí.
อันนี้มีบริการซิมซิมฟรีเกาลัด นี่เนาะเกาลัดซิมฟรีได้ ถ้าอร่อยจังซื้อบ่อร่อยบ่ต้องซื้อ <laughs> มีบริการให้ชิม เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งฟังข้างหลังพี่น้องพูดเนาะ อ๋อตัว มื้อนี้เยาวราชแตกเลย แต่ว่าต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านหลายๆเด้อ กล้องบ่าวจุนถ่ายกลางคืนมันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ มันถ่ายกลางวันมันงามกลางคืนมันบ่ค่อยงามปานใดกล้อง ระบบกันสั่นมันทำงานยากกลางคืน อือหือ เดี๋ยวบ่าวจุนสิพาเดินไปสุดเลยเนาะฝั่งโน้นเลย คุณเนาะพี่น้องฟังเนาะก็เต็มเลยเนาะฟัง ขามทีเดียวเป็นร้อยเลย ฟังนะไงฟังนะแห้งเต็มครับ เยาวราชนี่สวยงาม เยาวราชนี่คือคืน โซนฝั่งนี่บ่ปานใดเนาะฝั่งข้างใน เพราะว่าเป็นซอยตื้นเนาะพี่น้องซอยสั้นบ่ได้ยาว โอ้ร้านนี้ร้านนี้ น่าจะมาใหม่เนาะเพราะว่าเอามาสวงนะบ่ค่อยเห็นบ่เห็น ร้านนี้มาใหม่แน่เลย เบิ่งให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งข้างหลังอ๋อโถ่ งามน้ำป้ายไฟเนาะพี่น้อง เยาวราชเสน่ห์ของเยาวราชคือป้ายไฟ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลไปบ่ได้เลยโซนนี่ อื้อหือ มีร้านส้มคั้นสด มีนางลำไยสดส้มสด
ไม่ใช่ร้านนี้
คั้นสดๆเลย ผลไม้สวยเลยพี่น้องงามหลายผลไม้อื้อหือฟังในเบิ้งเนี่ย ต่างชาติทางนั้นเลยเบิ้งเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็น ต่างชาติทางนั้น เฮ้ยมีไก่นำเที่ยวเด้อมาเยาวราชก็มีไก่พามาอีก อือหือ เบิ่งซอยบาวคำจุนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่การท่องเที่ยวไทยสุดคึกคืนหลาย คึกคืนแห้งอีหลีมื้อนี้พี่น้องเดินแทบบ่ได้เลยเยาวราชพุ อ๋อโธ่ บาวคำจุนสิช่วงแต่นักท่องเที่ยวนี่แหละเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือพามาอัปเดตการท่องเที่ยวเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อล่าสุดเป็นจังไดเนาะ อันนี้จะเป็น ร้านหมึกย่าง ร้านเด็ดประจำเยาวราช ทีเด็ดคือน้ำจิ้มโอ้โหมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องกองเท่าภูเขาเลย แล้วจะไปได้วันนี้ อือหือไปบ่ได้เลยพี่น้องขยับบ่ขยับ หมึกเด็ดหมึกดังประจำเยาวราชคุณน้องพี่น้อง ลูกค้าหมึกย่าง อ่า ขออนุญาตทวงแต่นักท่องเที่ยวนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มคาราเบลเลยวันนี้เนาะบ่ได้เต็มเล่นๆเด้อ ยาวถึงพูนเลย เอาสังเกตเห็นก็เป็นแบบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยอยู่เลยนะพี่น้องมาเที่ยวนี่ อันนี้คือบ่ได้เว้าเอาได้นี่พี่น้องเห็นแบบภาพความจริงเลยเนาะ โซนนี่แบบถนนเยาวราชนี่คือแบบต่างชาติทางนั้นเลย เป็นจุดรวมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแทบทุกประเทศเลยนะพี่น้องมาตรงนี้เนาะ อือหือ แฮงเมื่อนี่แบบมาตรงกันกับอ่าเทศกาลกินเจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยแบบหลั่งไหลมาเที่ยวเยาวราชกันเต็มเลยผมยาวถึงนู่นเลย อาหารทุกอย่างเพิ่นก็แบบ เฮ็ดใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเลยเนาะ อ๋อ อันนี้ร้านกาแฟ ถนนบักกว้างจนดูแคบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นมาเที่ยวกัน โอ้รางวัลที่หนึ่งก็มี ใบละเจ็ดสิบห้าบาท อือหือ เหลือเสือเยาวราชมื้อนี้แทบแตกจริงๆได้พี่น้อง เนาะไปเบิ่งมุมของโน้น วันนี้ก็ร้านมึกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าคนโบราณเท่าร้านบางที อือหือซอยนี่คือเลิศนะพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวจุนพาเขาไปชมเนาะ หลายแห่งอยู่ในชนนี่ <laughs> ถอยคืนซอยตัน ซอยตันซอยตัน ป่าน้องพี่น้องเดี๋ยวบอมจุนสิพาขามไปเดินฝั่งโน้นเนาะ เดินไปจนหอดพวกวัดไตรมิตรเลย